สวัสดีครับพี่น้อง เทคโนตีนดอยทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะมาคุยในเรื่องของ ประวัติลูกทุ่งก่อสร้างตีนดอยนะครับ ลูกทุ่งก่อสร้างตีนดอยเนี่ย เริ่มต้นก็ที่ทราบมาก็เริ่มก่อตั้งครั้งแรกนะก็จะเป็นก่อสร้างปวส รุ่นสองปวสนะครับรายชื่อที่ร่วมก่อสร้างเนี่ยก็ ก็ยังไม่แน่ชัดนะก็ก็มีเรื่อยมาแล้วก็มาสิ้นสุดนะอยู่ที่ก่อสร้าง รุ่นที่ยี่สิบนะครับ ในภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็น รูปที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งจากซ้ายมือนะครับ ก็เป็นพี่สมชายยาพิกุลนะวงเล็บแป้นะ หมายเลขสองนะครับ เพิ่มอัดนะอังอังกาบศรีนะครับ หมายเลขสามเสถียร อุตตเจริญปวชสิบเจ็ดโยธารุ่นหนึ่งนะครับโยธารุ่นหนึ่ง หมายเลขสี่นะครับในภาพก็จะชื่อทำรงวงบุญนาคนะครับอันนี้เป็นก่อสร้างรุ่นสอง นะครับ ในชุดนี้ก็จะมีรุ่นสี่รุ่นห้าร่วมแจมร่วมแจมด้วย มาในภาพนี้จะเป็นการแสดง ที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งนะอันนี้ก็ผมก็ที่ไหนเนี่ย อันนี้ข้อมูลผมยังไม่ชัดนะเดี๋ยวให้มีรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง ที่ที่ทราบนะคะอาจจะมา เพิ่มต่อข้อมูลต่อไปครับ นะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็น ก่อสร้างรุ่นสองปีหนึ่งหกนะครับรุ่นที่หนึ่งจากซ้ายมือ คุณนิวัฒน์นะครับพี่นิวัฒน์เลือดนักรบหมายเลขสองอัธเพิ่มอากาศสีหมายเลขสามทำลง วงบุญนาคหมายเลขสี่ สุรชัยสบายเมืองนะครับอันนี้ ได้ความอนุเคราะห์จากรุ่นพี่นะครับที่ส่งมานะครับ ก่อสร้างลูกทุ่งก่อสร้างเนี่ยจากที่รุ่นสองมาก็ได้มีการหยุดนะครับหยุดการ แสดงนะก็ต่อมาก่อสร้างรุ่นเจ็ดนะครับก็มาสานต่อโดยก่อตั้งวงขึ้นมาใหม่นะ หลังที่หยุดไปก่อสร้างรุ่นเจ็ดก็จะมี คุณสวิทย์รุ่งเรืองนะเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับ คุณสวิทย์รุ่งเรืองนี่ก็จะอยู่หลายรุ่นนะครับ รุ่นหลายรุ่นนะครับแล้วมีอภิชัยเสนพดุงหรือปุ้มเป็นมือเบสนะครับ สุรสิทธิ์สุโนนะเล่นคอร์ดนะครับ มาโนดนะครับสมิธิสัมพันธ์หรือก้องนะครับ กีตาร์เสรีอินทวงศ์รุ่นแปดเป็นมือกลองนะครับแล้วก็มีเลอชัยเกตวันหมึกนะครับเป็นมือสีซอนะครับ มีจำเริญสวัสดิวงศ์ชัยเล่น มาลาคัสนะครับแล้วก็มีการซ้อมสดนะซ้อมดนตรีอยู่ที่ บ้านที่บ้านเช่าที่บ้านฟ้าธานีแยก แยกลินคำถนนนิมมานนะครับ นักร้องรุ่นก่อสร้างรุ่นเจ็ดที่ก่อตั้งก็จะมีเสน่ห์อุตโมสุวรรณกรุณามิตร ภูลศักดิ์กาติ๊บนะครับหางเครื่องก็มีผมมีรณรงค์ กระจ่างยศมีกนกพลวัฒน์ประยุรรัตน์ประธานราชเสรีศรีเรือน ทิวาพุ่มสวัยและนอกจากนั้นก็จะมีก่อสร้างรุ่นแปดนะผมก็จำชื่อไม่ได้ มีหลายท่านนะครับมีหลายท่าน โฆษกของวงก่อสร้าง ตีนดอยก็จะมี แตงลักษิรินะครับแตงลักษิริ ของเราเนี่ยรุ่นของผมรุ่นก่อสร้างรุ่นเจ็ดเนี่ยก็มีการไปประกวดระดับจังหวัดนะในเพลงบังคับเช่นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ชื่อเพลงเนี่ยจำเพลงไม่ได้ละระยะเราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สามนะครับ ก็มีการแสดงที่ศูนย์วัฒนธรรมตีนสะพานนวรัตน์นะครับ มีการไปแสดงที่โรงพยาบาลบ้านแม่ขาอำเภอฝางนะครับซึ่งเป็นบ้านแฟนของสุวิทย์รุ่งเรืองนะครับ แสดงที่จังหวัดลำปางที่ศพปราบนะครับหอประชุม พิษณุโลกนะครับแสดงวิทยาลัยครูนะครับ เชียงใหม่ในงานมหาแล้วก็ ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เล่นฉลองส่งท้ายจบปริญญานะครับ แล้วก็มีร่วมแสดงที่หมู่บ้านสันติธรรม นะครับในวันเด็กนะครับก็จะมีเล่นดนตรี แจกของขวัญนะครับ ที่ที่ โรงอาหารนะครับโรงอาหารนะครับ ชุดหางเครื่องของเราเนี่ยก็จะได้ความอนุเคราะห์เช่านะครับจากร้านสมุดล้านนาที่ตลาดไนท์บาซ่าสมัยก่อนนะครับ ตลาดไอ ต้องขอขอบคุณร้านสมุดล้านนาปัจจุบันนี่ผมเข้าไป search ดูใน ใน Google ร้านนี้ก็ยังเปิดทำการอยู่นะครับแต่น่าจะมีหลายหลายสาขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพสเก็ตนะครับโดยคร่าวๆที่จำได้ว่าบ้านที่เช่าแล้วก็เราที่ไปซ้อมกันดนตรีอยู่เนี่ยก็จะเป็นบ้าน อยู่ที่ ฟ้าหลังฟ้าธานีแถวซอยนิมมานเนี่ย นะครับซอยนิมมานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเช่าสี่ห้องแล้วก็มีห้องครัวแล้วก็ ข้างหน้ารับแขกก็เป็นซ้อมดนตรีนะครับซ้อมดนตรี อันนี้ก็จะเป็นภาพสเก็ตคร่าวๆนะครับ นะครับบ้านเช่าซ้อมดนตรีที่ฟ้าธานีนะครับแยกดินคำนะครับ ในภาพนะครับอันนี้เป็นภาพการแสดงดนตรีนะครับที่ที่โรงโรงภาพยนตร์ฟ้าธานีนะครับปัจจุบันโรงภาพยนตร์นี้ ไม่มีละ น่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นทำธุรกิจใหม่ละนะครับในภาพในภาพที่ยืนนะรูปภาพที่หนึ่งก็เป็นสุรสิทธิ์สุโนนะครับ ภาพชื่อที่สองนะครับก็จะเป็น สุวิทย์รุ่งเรืองนะครับสุวิทย์รุ่งเรือง เราแสดงที่เนี่ยก็มีการขายบัตรนะก็จะมีพวกพาณิชย์ บัญชีนะครับหลายๆ แผนกนะเข้าไป รับชมแล้วก็เรา แสดงดนตรีเสร็จแล้วก็จะมีฉายภาพยนตร์ด้วยนะครับ ฉายภาพยนตร์ในเรื่อง เอ็กโซซีดแล้วก็กรีดนะครับชุดจอนนั้นก็เป็นชุดของจอห์นเทเวต้านี่กำลังดังเลยจอห์นเทเวต้า นะครับ ในภาพนะครับหมายเลขเลขหนึ่งเลขสอง เลขหนึ่งก็เป็นที่วาที่วาพุ่มสวัยเนี่ยเป็นรุ่นเจ็ดนะรุ่นเจ็ดแล้วก็ บ่ายนะครับในภาพที่สองนี่ก็จะเป็นผมนะครับในภาพที่สองก็จะเป็นผม ภาพที่สาม สี่ ห้านี่จำไม่ได้ละจำไม่ได้ว่าใครน่าจะเป็นรุ่นรุ่นแปดนะครับเราเราจะแสดงพร้อมกับรุ่นแปดนะครับเป็นหางเครื่องด้วยนะครับ ในภาพคนนี้นี่เป็นดนัยไกรเลิกนะก็ก็มีการ ชิงรางวัลโดยแจกบ้านพร้อมที่ดินนะจำลองจากตั๋วหนังนะครับเป็นบ้านจำลองหรือโมเดลที่เราเรียนก่อสร้างมาแล้วก็ทำโมเดลนะก็คือเป็นแจกบ้านพร้อมที่ดิน ปัจจุบันนะดนัยไกรเลิกเนี่ยปัจจุบันหรือตัวเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ในภาพนี้อีกภาพหนึ่งก็เป็นนักร้องนำหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็คือสารวุฒิวงคำอันนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ชุดดำๆเนี่ยชุดหางเครื่องเนี่ยน่าจะเป็นก่อสร้างรุ่นแปดนะครับ รุ่นแปดคนที่หนึ่งคนที่สองที่สามนี่น่าจะเป็นก่อสร้างรุ่นแปดจำชื่อไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้ นะครับฝาก เพื่อนๆหรือรุ่นน้องหรือที่จำได้ก็ก็ต่อยอดกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสดงตลกนะครับแสดงตลก ก็มี มีร้องเพลงด้วยนะคนหนึ่งนี่ก็เป็นสุวรรณกรุณามิตรนะครับปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอยู่ที่ สวรรคโลกนะครับอยู่สวรรคโลกนะครับ รูปที่สองนี่ก็จะเป็นผมนะครับรูปที่สามก็เป็นมาโนชสมิสมิธิสัมพันธ์นะครับ รูปนี้ก็จะเป็นมือกลองนะครับเสรีอินทวงศ์นะครับเป็นมือกลองอันนี้เป็น ก่อสร้างรุ่นแปดนะครับก่อสร้างรุ่นแปดนะครับปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ปัจจุบันได้เสียชีวิตมาปีกว่าแล้วครับนะครับ อันนี้จะเป็นภาพที่จำได้ก็จะมีหมายเลขหนึ่งก็สุรสิทธิ์สุโนนะครับ หมายเลขสองสวิทย์รุ่มเรืองนะครับที่สามก็เสรีอินทวงศ์ นะครับที่สี่ดนัยไกรเลิกที่ห้าแตงลักษิรินะครับนี่เป็นโฆษก ที่หกอภิชัยเสนพดุงในปุ้มนะครับ ในภาพรูปรูปที่หนึ่งที่จำได้ก็มีจำเริญสวัสดิวงศ์ชัยนึงเงาะนะครับจำเริญสวัสดิวงศ์ชัยนึงเงาะ นะครับ ในภาพนี้ก็จะมีสุรสิทธิ์นะครับสุรสิทธิ์สุโนสุวิทย์รุ่งเรือง มาโนสมิธิสัมพันธ์แล้วก็มีแตงแล้วก็มีดนัยนะครับ รูปที่หนึ่งก็เป็นนักร้องนำเสน่ห์อุตโมนะครับตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับคนนี้นะครับ อันนี้เป็นสลาวุธนะครับนักร้องนำอีกคนหนึ่งแล้วก็ คนที่ลูกศรชี้เนี่ยก็คือเลอชัยเกตวันนะครับมือสีซอนะครับมือสีซอ นะครับ อันนี้เป็นชื่อ สุรสิทธิ์สุโนสุวิทย์รุ่งเรืองแล้วก็แตงลักษิรินะครับ อันนี้เป็น นักร้องมือมือเบสก็มาร้องเพลงด้วยก็คืออภิชัยเสนพดุงนะครับ หางเครื่องพวกนี้น่าจะเป็นรุ่นแปดนะครับก่อสร้างรุ่นแปด นะครับจำชื่อไม่ได้ละ อันนี้ก็เป็นภาพอีกคนนึงก็คือมาโนสมิธิสัมพันธ์นะ คนที่สองเนี่ย กนกพลวัฒน์แปะนะเป็นเช้าก่อสร้างเช้ากอนะครับเช้ากอปัจจุบันเสียชีวิตแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่หนึ่งเนี่ย เหลืองนะครับ ประยุรัตน์ประธานราชนะครับแล้วก็สุวิทย์รุ่งเรือง สามคนนี้ก็น่าจะเป็นก่อสร้างรุ่นแปดนะครับเป็นก่อสร้างรุ่นแปดนะครับจำชื่อไม่ได้ นะครับ นะครับ ก็ของก่อสร้างรุ่นรุ่นเจ็ดแล้วก็จะมีการ ทำประเภท จัดแข่งบอลกันกับรุ่นแปดแข่งตะกร้อนะครับแข่งตะกร้อนะครับ งาน ปีใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีงานวันเด็กนะ ก็จะมีจัดกิจกรรม เชิญเลี้ยงผู้ปกครองมาแจกรางวัลอะไรกันอย่างนี้ก็เลยหาสปอนเซอร์เข้ามาเข้ามา สนับสนุนนะครับเข้ามาสนับสนุนนะครับ อยากจะฝากรุ่นน้อง ที่ที่ต่อจากนี้ไปก็เอาทำข้อมูลเนี่ยมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้รุ่นหลังๆต่อไปเนี่ยจะได้รู้ประวัติเป็นมาของว่า ก่อสร้างตีนดอยเนี่ยลูกทุ่งก่อสร้างเนี่ย มีความเป็นมา อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้ด้วยแค่นี้นะครับ